วันนี้แมปทะเลทรายอัปเดตใหม่ ทุ่งหญ้าเขียวขจี มาดูกันว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้าง แล้วจะไปได้ไกลแค่ไหน ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้แมปทะเลทรายเขาอัปเดตใหม่แล้
ตอนนี้ไม่ใช่ทะเลทรายแล้วตอนนี้เป็น
ว อันนี้คือทะเลหญ้าแล้ว
เหมือนเป็นฟาร์มนะทุกคนอันนี้
เอ้ย
เฮ้ยโคตรเท่อะ
ทำไม มาไม่เอาวัวมาเลี้ยงอ่ะ
วัวมาเลี้ยงเหรอเอ้ยความคิดดีนะ
เฮ้ยดีนะ
แล้วถ้าเราเลิกขี่รถแล้วเราขี่วัวแทนได้ไหม
มันจะมีวัวเหรอเฮ้ยทุกคนเมื่อวานใช่ไหมเราไปรับรถมาใช่ไหมเขาเรียกรถอะไรอ่ะรถสปอร์ตเหรอ
รถสปอร์ตแบบ
นี่
วินเทจเรโทรคลาสสิก
ชื่อในเกมมันชื่อ Stinger อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนกูจำไม่ได้แล้ว
คือว่าต้องยืนรับด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่
คือว่าถ้าแบบใครที่นอนเร็วอ่ะคืออดเลยเมื่อคืน
ใช่ใช่เมื่อคืนมันสักประมาณ3 ทุ่ม
ใช่แล้วก็คือใครไม่รับก็ไม่ได้
ประมาณนั้นแหละ
ก็คือว่าถือว่าเป็นของ rare ไหม
ใช่ก็แรอยู่แร
rare นะเพราะว่าเขาแจกฟรีแล้วเขาไม่แจกอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหมือนเป็น limited edition ได้ปะ
มันไม่ใช่ว่ามีเงินจะซื้อได้นะมันมีเงินซื้อไม่ได้แล้วนะ
ใช่อันนี้เพราะมันเป็นของฟรีมันซื้อไม่ได้
ก็พูดอีกก็ถูกอีก
แล้วคันนี้มันจะแรง
โอเคเราเอาหม้อน้ำไปเผื่อด้วยเนาะ
ได้
โอเค
หม้อน้ำเอาของคันนู้นมาเขาเรียกว่า
โอเคโอเค
แอบหลอยแอบหลอยเอาของคันอื่นมาด้วยนะเผื่อแบบเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
โอเค น้ำมันน้ำมันน้ำมันไปเอาน้ำมันด้วยน้ำมันอยู่ไหนน้ำมันน้ำมัน
ตอนออกมาอ๋อนู่นผมเห็นแล้ว
โอ
อยู่หน้าบ้านนู้นเลยเฮ้ยแต่กัปตันมาดูนี่ดิ
้ ทำไมทำไมน้ำนึงใส่ด้วยกัน
เฮ้ยมาเร็วมาดูผมเจออะไรไม่รู้
ทำไม มันมีอะไร
หลังต้นไม้เหมือนมีคนอยู่
มันต้นไม้หรือเปล่า
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน
คืออะไรอ่ะ
เหมือนจะใช่อ่ะเฮ้ยซอมบี้เหรอ
ซอมบี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามีอาวุธเปล่า
เฮ้ยพ่อเข้าไปก่อนเลย
เป็ดเปล่า
เอ้ยไม่มีอ่ะพ่อเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยว
เหมือนหัวเหมือนทุเรียนเลย
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเขาคือคนป่าเหรอ
เฮ้ยเอาไม่มีหน้าหรือเขาอาศัยอยู่ในต้นไม้หรือเขาแทะต้นไม้อยู่
อ๋อ เขาเป็นปลวกเหรอ
ฮะ
ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวดูร่องโต๊ดเขาดิ
ปลวกกลายพันธุ์เหรอ ลองโต๊ด <laughs> ลองโต๊ด
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตัวนึงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แค่มีแค่คนเดียวมี
เฮ้ย
ต้นไม้เปล่า
สองคน
ดูดิ
ต้นไม้เปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ต้นไม้ดู
เอ้ย
อัน นู้นถ้านู้นหัวทุเรียนแล้วอันนี้หัวอะไร
อันนี้หัวขนุน
ทุเรศหัวทุเรศ
อันนี้หัวกล้วย
หัวกล้วยดูเฮ้ยหัวเขาล้านด้วยว่ะคืออะไรอ่ะหัวจรวดตอร์ปิโดเหรอ
เฮ้ย ฮะ
เนี่ยคือเครื่องยิง missile เหรอ
ใช่เหรออันนี้มันเอาไว้สำหรับแทงน้ำหรือเปล่าเนี่ยมีฮอทดอกด้วยเนี่ยเคยเอาไหมแต่เป็นรูปภาพนะ
อ๋อ โอ้โห เก็บไว้กินเถอะนะ
<laughs> เก็บไว้แท้
ถ้ากินได้ก็กินเลยนะครับพี่น้องประชาชน
เอ้ยแล้วไอ้รถคันนั้นเราใส่ไฟหรือยังเราเพิ่มไฟไหมหรือเราเอา
โอเคเอาไฟติดไปเพราะว่ามันชอบเกิดปัญหาอะไรรู้ไหม
ไฟโอเค เกิดปัญหาอะไร
ไฟ
ไฟ
มืดมั่ง
ไม่สว่าง
ไม่รู้อัปเดตหรือยังผู้พัฒนาเกมไม่ใช่อัปเดตแต่เฮลิคอปเตอร์แพงๆอะไรแบบนั้นนะ
มันสรุปมันกี่ Robux นะไอ
อุ้ยไม่รู้
มันน่าจะแพงเนาะ
ก็แพงไม่แพงไม่รู้แต่ไม่มีตังเติมอะแค่นั้นแหละ
<laughs>
กีตาร์อยากเติมไหมล่ะเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
เออ
เฮ้ยถ้าเราได้เฮลิคอปเตอร์เราจะเป็นคนที่เท่ที่สุดเลยนะ
แบบจะได้บินไง
จริงเหรอ เออบินเลยอ่ะ
เออ
แต่รู้ไหม
บินละบินละบินละ
เอาไว้เราก็ผิด
ทำไมกีตาร์ขับรถได้แล้ว
กีตาร์ขับรถได้แล้วเหรอ
จริงเหรอ
ในเนี้ย
เนี่ยตอนนี้ผมซื้อที่จอดมาแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
แต่ยังไม่มี
ยังไม่มีแต่ซื้อที่จอดมาก่อน
จะมี
ไม่ที่จากเขาแถมมาฟรีหรือเปล่าเออแล้วถ้าเราสมมติเราใส่ล้อใหญ่จะเป็นยังไงเราค่อยลองเนาะ คิดว่า เออโอ้โห
โอเคตอนนี้ผมติดไฟไว้ละคุณเอาน้ำมันมายังอ่ะ
แต่ เอ้าก็ผมเออเมื่อกี้ผมหยิบอะไรไปเมื่อกี้ผมหยิบกล้วยเมื่อกี้ผมหยิบกล้วยไป
โอ้ ย หงุดหงิดจิตงุนงานแล้ว
เฮ้ยแต่มีเครื่องยนต์อยู่นะพ่อแถวไปตอนน่ะ
<laughs> ผมหยิบเสบียงไป โอ้ยแต่รู้สึกว่าแบบนี้นะครับทุกคนดูดิรถมันหลายคันมากเลยนะคือใช้รถได้หลายคันมากเลยมี1 2แล้วก็3แล้วก็ 4
รถได้หลายคันแต่น้ำมันมีแค่ถังเดียว
<laughs> ต้องแบ่งกันใช้อ่ะ
มีความสุขจริงๆโอเคพอหรือยังครับคุณกับคุณเติมหรือยัง
<laughs> โอเคโอเคพร้อมจ้าผมเติมเอ้ยยังไม่เติม
เติมอะไร เขาให้มาเติมไอ้นี่เอาถังน้ำมันมาแปะ
<laughs> ลืม
โอเคเดี๋ยวผมให้ใครขับคุณจะขับหรือผมขับ
เออคุณขับเลย หรือแล้วผมจะขับดีเออคุณขับนั่นแหละ
ปิดประตู
แต่เราเปิดไฟดิเปิดได้ไหม
เปิดไม่เป็นมีหน้าที่ขับอย่างเดียวเกิดมาไม่เคยเปิดไฟเลยตั้งแต่เล่นมาเฮ้ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลย
เราจะ <laughs> เออมืดละ
มืดแล้ว เรานอนค้างที่นี่อีกสักคืนไหมล่ะ
เอาลอง เอ้ยวางไงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโอเค <laughs> ลืม
ขึ้นมา
เอ้ยเราสตาร์ทเครื่องนี้เสียงมันยังไง โอ้นึกว่าประตูจะเป็นประตูปีกนกโอ้
อันนี้ประตูปีกไก่ครับแล้วไม่ใช่ไก่ธรรมดานะ
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
<laughs> ไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดานะไก่ย่าง5
อ่ะ
ดาว
มีน้ำจิ้มไหมอันจิ้มอร่อยโอเคตอนนี้เราออกเดินทางมาแล้วนะครับนะ
<laughs> อันนี้เสียงรถปกติเลยนะทุกคนผมจะลองเปิด
แต่
โอ้ย เดี๋ยวนะ มันอ๋ออย่างงี้ใช่ปะ
โอ้โหออกมาไม่ทันไรครับเจอบ้านแล้วเดี๋ยวเบรกเบรกเบรก
เฮ้ยเบรกเบรกเบรก เฮ้ยคุณมันกดเปิดไฟยังไงอะ
ฮะ
กดเปิดไฟยังไงอะ
ไม่รู้ ที่รู้ๆผมไปแล้ว
โอเคผมไปแล้วกัน
โอเคเฮ้ยนี่บ้านแบบใหม่นี่หว่า
เฮ้ยจริง
เฮ้ยบ้านแบบใสอ่ะคือแบบว่า
ใส่กริ้งสามารถดูได้ทุกมุมว่ามีของอะไรบ้าง
แต่มันมีตัวเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันซอมบี้ตัวใหญ่อะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันอัปเดตมา
ดูดิตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ยนี่ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขี่คอกันมาเดี๋ยวก่อนผม
ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดูดิมันเทียบกับตัวเล็กอะดูดิทุกคนตัวโคตรใหญ่เลย แบบบึ้มบ้าซอมบี้อะ
ว้าเอ้าคุณผมคิดว่ามันไปทางคุณคุณเก็บของ
โอเคผมเก็บน้ำมันมา
มันใช่น้ำมันจริงเปล่า
เอาไม่รู้เดี๋ยวผมเก็บมาก่อนแล้วเออแก๊สมันคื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 อแก๊ส
แก๊สโอเคดีดีแจมแมวแจมแมว
แก๊ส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 เดี๋ยว
แจมแมว คุณเสร็จแล้วคุณมาเอาถังไอ้กระป๋อง อะไรเล่าไม่พูดไม่ถูก
แล้วทำไมคุณไม่เดินมาเลยล่ะ
ผมเอาอาหารไม่ใช่นี่มันไม่ใช่อาหาร
อันนั้นมันฝากระโปรงรถเฮ้ยระวังมันตามคุณมันตามคุณ
โอ้ คุณเดินมาอีกรอบนึง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราหิวเดี๋ยวเราหิว
มันตามคุณเดินคุณระวังระวังระวังตามคุณอ่ะมันตามคุณมันตามคุณมันตามคุณ
ออกเดินทาง แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล พริกหวานกินก่อนกินก่อนโอเค
มันตามคุณ ผมรู้มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
กระป๋องกระป๋องกระป๋องโอเคคุณ
เอ้ ยมีแฮมเบอร์เกอร์แฮม
กินเลยคุณกินเลยคุณกินเลย
กินเลยอ่ะกินกิน
ยมันตามไม่หยุดเลยไปก่อน
น้ำเอาไหมน้ำเอาไหมน้ำไม่เอา
ไม่เอาเร็วผู้ซอมบี้ตัวใหญ่
น้ำไม่เอาแป๊บนึงอ้าวน้ำไม่เอาน้ำไม่เอาแต่วิ่ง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 
ฮึบ เร็วมายัง
มันเกาะราคารถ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 พี่ครับผมไปเถอะ
เร็ว จริงเหรอ เฮ้ย เร็ว ขึ้นมา
โอ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยกระเด็นไปเลย
ไปแล้วจ้า ลาก่อน
บ๊ายบายจ้า
โอเคเมื่อกี้เราได้อะไรมามั่ง
เราได้น่าจะเป็นแก๊สมั้งแล้วก็
น้ำมัน รถเราใช้แก๊สหรือใช่ไหม
ใช่รถเราใช้แก๊ส
โอเค
อุ้ยต้นไม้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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยต้นไม้มันล้มได้ไงวะ
เมื่อกี้
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยงงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ใช่ไหมผมเห็น
เอ้า
ใบเอ้า
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าต้นไม้มันล้มกีตาร์เห็นป่ะ
เห็น ใช่ เมื่อกี้ใบไม้มันสั่นเฮ้ยเครื่องบินนู่นเห็นไหมนี่ทางผมเนี่ยมาดูเนี่ย
เออ เครื่องบินไหน ไหนอะ ไหนวะ
เห็นไหมนะ
เฮ้ยเครื่องบิน เฮ้ยเครื่องบินระเบิดเครื่องบินตก
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยระวังอย่าอันตราย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่า
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเครื่องบินตกได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเครื่องบินมาจากไหน
นั่นน่ะสิมันจากไทยแลนด์หรือเปล่า
อย่านะ
อันนี้มันยังติดอยู่เลย
เดี๋ยว
แล้วมันมีอะไรมันไม่มีอะไรเลย
มีอะไรไหมอ่ะอุ้ยเอ้ยเอา
เอ้า
ฮะ
แค่นี้เหรอ
อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
บอกฉันทีฉันฝันไปหรือเปล่า
เมื่อกี้เรามโนมาเองแล้ว
โอเคเฮ้ยมันมีเหตุการณ์เครื่องบินตกด้วย
ใช่เมื่อกี้เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยตายเฮ้ยมืดแล้วว่ะมืดแล้วว่ะเดี๋ยวผีหลอกขึ้นรถก่อนขึ้นรถ
แล้วถ้ามันมาตกใส่เราถึงทำยังไงเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
<laughs> เครื่องระเบิดเลย
ตายดิ โอเคพร้อมนะ
แต่อันเนี้ยไม่รู้กดเปิดไฟยังไง
อันนี้ไฟสว่างอยู่
โอเคถือว่าได้อยู่นะ
แต่ไฟในรถไม่ว่างเท่าไหร่
ไม่วางเลยนี่ ทุกคนมันกดเปิดไฟยังไงอะ
โอเค ไม่รู้ว่ะ
ไม่ใช่
โอเค ตอนนี้เรามาได้500 เมตรครับโอ้โห
โอเคโอ้ยมืด
มืดจัด
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรโอ้ยเสียงต้นไม้ตกเสียงต้นไม้ร่วงไม่ใช่ต้นไม้ตก
ใช่เหรอ แล้วมันจะมีต้นไม้ร่วงใส่รถเราปะวะ
นั่นโอ้โห
ไม่แน่นะเพราะว่าเมื่อก่อนแบบทะเลทรายมันเป็นหินใช่ป่ะ
อุ้ยไม่ ใช่
อุปสรรคแต่อันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ร่วงใส่ก็ได้
โอเคแต่ขับดีๆนะมันอาจจะมีหินด้วยก็ได้
อุ้ย มืดมากมืดจัดมืดจัดทุกคน
ว่าจริงมันมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนดูดิ
โอ้ย
อยากจะติดไฟไว้ขวามีอะไรบะ
บ้านปะ
เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเรืองแสงอยู่ชอบตู้สุ่มเมื่อกี้ไปแล้ว
ไหนวะ โอเคแล้วผมตอนนี้ผมหลงทางแล้วอะ
กลับรถเลี้ยวขวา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 
ไปอีกขวาโอ้ย โอ้ my god เครื่องบินตกโอ้ย
โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยไปเร็วขับไปเร็วขับไปเร็ว
เดี๋ยวมันมีความเสี่ยงที่ว่าเครื่องบินจะตกใส่เราเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้
จริงๆคุณขับลงถนนดีกว่า
โอเค ไม่เมื่อกี้เครื่องบินตกใส่ถนนถ้าเราขับอยู่บนถนน
โอ้ มัน
ตุยเย่กี้บองบอง
ไม่ มันก็ลงทุกแล้วทำไมช่วงนี้แบบเครื่องบินตกบ่อยจังเลยเฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
เอาเช้าแล้ว โอ้ยยังชั่ว
โอเคอุ้ยดีอยู่
ไป
ดีอยู่ โอเครู้สึกสว่าง
ตอนนี้ 1,100 เมตรข้างล่างเหมือนมีบ้าน
อ๋อใช่ใช่ฝั่งซ้าย
เอาวะ ความหวังของพวกเรากีตาร์
โอเคโอเคโอเคใกล้ละโอเค
ดูสิมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยๆไปนะ
มีน้ำมันไหม
โอเคโอเคเข้าไป
ผมค่อยๆไป
เห็นน้ำมันหมด
เฮ้ยฝนตกเหรอ ฝนตกเหรอ
ค่อยไป
คุณฝนตกหรือเปล่า
โอเค
โอเคเปิดประตูรถไว้ด้วยละกัน
โอเค เปิดประตูรถไว้รอเพราะว่าอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาด
เฮ้ยเดี๋ยวลูกเห็บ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 
ฮะ หิมะหรือลูกเห็บเอาดีๆ
ลูกเห็บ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 มันมา
เฮ้ยเนี่ยลูกขาวๆที่มันเด้งอยู่ที่พื้นเหรอ
นั่นแหละมันกระทบใส่รถมันเสียงติ้งติ้งติ้งเลย
เฮ้ยระวังระวังลูกเห็บตกใส่หัวอันตราย
อุ้ยรีบเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวทำไมซอมบี้มันจมดินอย่างนั้นนะ
โผล่มาแต่หัวเหรอเดี๋ยวมันมืดมันมืดคุณมีไฟฉายไหม
กระโดดถีบหัว หาก่อน มือกระเทียมมีกล้วยเราหาอะไรกินกันก่อนไหมอะ
โอเค
ที่แต่มีเหรียญนะ
มีเหรียญอยู่
แล้วเดี๋ยวเองพ่อ
ใช่ใช่ใช่
แถวเอวพ่อ
เราหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันนะ
ใช่แต่มันมืดว่ะทุกคน
เมื่อจริงเก็บกิน
กินไปก่อนกินไปก่อน
เก็บกินก่อนดีกว่า
มีของอะไรบ้างมีผมเห็นก็แวบๆว่ามันมีกระสุนนะ
ไม่ละอันเนี้ยมันเอาไว้แต่งเหรอหรืออะไรอันเนี้ยคืออะไรกับฝากระโปรงรถเอาไว้แต่งเหรอ
ทุกคน ไม่แน่ใจว่ะอุ้ยลูกเห็บยังไม่เลิกตกเลยอะ
เฮ้ยเรา จริงจริงจริงเฮ้ยแล้วถ้าผมกันไว้ตรงหัวมันจะตกใส่หัวผม
เฮ้ย
ลูกเห็บตกหัวตายแบบ
ผมได้ยินเสียงมันตกใส่รถดังปึง
จริงเหรอ
เฮ้ยระวังนะถ้าหล่นใส่หัวคุณอาจจะไปเลยก็ได้นะ
<laughs> ไม่ละอันนี้มันคืออะไรมันเอาไว้ทำอะไรอันเนี้ยเหรอ
อะไรอะ
เนี่ยสีขาวๆน่ะใช่ป่ะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ น่ะขาวๆอ่ะคืออะไรอ่ะ
เขาไปบินเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ผมได้ระเบิด
ไม่น่าใช่โอเคช่างมาดีกว่า
มันมืดอะทุกคนแล้วเราไม่มีไฟฉายว่ะ
ใช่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 เราถือไฟฉายเข้าไปไหม
โอเคตอนนี้เก็บของแล้วเดี๋ยวออกเลย
โอเคออกเลยใช่ไหมโอเค
ออกเลยไม่มีอะไรละ
ลูกเห็นเมื่อไหร่จะหายตกสักที
นั่นนะ
หายตกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อนดิ
งั้นมันเท่าไหร่
เฮ้ยคุณเติมเลยคุณเติมเลย
โอเคโอเคโอเค หนึ่งนะ
เติมเลยเติมเลย
น้ำมันฮึบ มันคือแก๊สใช่ไหมขอเช็คอีกรอบ
น่ะได้ยินเสียงปะปึงปึง
ได้ยินเสียง นั่นน่ะมันคือเสียงลูกเห็บตกใส่
ระวังนะตกใส่หัวหัวแตกเลยบอกให้
<laughs> หัวแตกตาย
หรือถ้าใครหิวน้ำนะครับอยากกินน้ำเย็นๆนะเอาแก้วไปลองไว้
<laughs> ใครอยากกินน้ำแข็งก็อ้าปากรอเลย
มันมืดอีกแล้วว่ะ
มืดเลยวะ
ผมให้คุณไปเติมน้ำมันคุณฉี่ใส่ถังน้ำมันผมเปล่า
ไม่ใช่ผมเติมไงเติมน้ำมันโอเค7 ลิตรนะตอนนี้ไม่มีน้ำมันเติมแล้วนะครับคุณ
โอเค
วันนี้เราก็ขับไปยาวๆเลยโซโล่นะครับ
โอเค
โอเคไป
น่าจะไปได้อีกสัก 2,000 เมตร
โอเคถือว่าได้อยู่ได้อยู่
แต่ผมอะรถคันนี้มันแรงจริงแต่คือผมว่ามันกินน้ำมันมาก
ใช่ใช่มันกินน้ำมันเยอะ แต่มันก็แรงอะมันเท่ด้วย
ไป โอเค เราลงนะ
โอเค
มาดูกันว่าเฮ้ยผมว่าถือไฟฉายไปดีไหม
โอเคถือคุณถือไว้แล้วคุณถือไว้เลย
ถือไฟฉายถือไฟฉาย โอเค โอเคอย่างน้อยอันนี้ผมถืออยู่หรือเปล่าคุณเห็นไหมสว่างนะ
เห็นสว่างสว่าง
โอเคอย่างน้อยเราถือไฟฉายไปมันก็ยังเห็นอะไรชัดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครอะ Sprinter Sprinter คืออะไรอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไม
ชื่อมันไม่ค่อยสปินรู้จักแต่ spinner อะ
จริงอันนี้มัน Sprinter เฮ้ยเดี๋ยวแก๊ส
ผมเปิด ฮะ
เฮ้ยเหมือนเติมน้ำมันได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเราต้องไปเอารถมาดิแต่เดี๋ยวเราต้องจัดการตัวนั้นด้วย
เออใช่
เอาไงดีอะ
ไม่แต่ถ้าเราไม่เห็นมันมันไม่เห็นเรา
เอาเหรอโอ้
ไม่ต้องไปใกล้มัน
ไม่แล้วถ้าเราขับรถมาล่ะเดี๋ยวเราลองเข้าในนี้
เออนั่นแหละ เขาไป
คุณเปิดประตูดิ โอเค
มงคลแบบตัวให้เปียกหยาบเข้าใกล้ถังนะ
มีอะไรบ้าง
มีช็อกโกแลตกิน
โอเคกินก่อน
เลยแล้วกัน
กินก่อนกินก่อน
ก็มีอันนี้อะไร
แต่จริงๆ
แล้วก็มีหม้อน้ำเอาไปเผื่อไหมไม่ต้องหรอกเนาะโอ้โห
กินอาหารก่อน
0.4
แล้วก็มีที่ตบยุงด้วย
โอเคที่ตบยุงเหรอ
มี
เราใช้ไหมอะกีตาร์เราใช้ที่ตบยุงทำอะไรดีอะ
ใช้กระดาษทิชชู่ไหมกระดาษทิชชู่ใช้ไหม
อ้าว เฮ้ย ทำไมเราไม่เอาอันนี้ไปตบซอมบี้ไอสีแดงๆเนี่ย
เอาไม้ตบยุงตบซอมบี้เหรอเราต้องตีกี่ทีอะกีตาร์
<laughs> มันได้เหรอ
อากาศ
ตีสัก100 ที
กีตาร์คิดว่าเราต้องตีกี่ทีขนาดเรามีดาบนะ
อันนี้ไฟคุ้นใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ใช่ไฟผมเปิดไว้โอเคเราออกเลย
เฮ้ยอันนั้นถังอะไรอันนั้นถังอะไรถัง
ไปเดี๋ยวเรา คุณมีความสามารถพอที่จะระเบิดมันได้ไหม
ระเบิดอะไรอ่ะ
ระเบิดไอตัว Sprinter เมื่อกี้ผมมีระเบิดมาแล้วเว้ย
แล้ว จริงเหรอเฮ้ยคุณก็ระเบิดเลยดิ
ผมพกระเบิดมา เดี๋ยวผมแปะนี้ไว้ก่อน
โอเคผมแปะไฟด้วยนะคะ
เฮ้ยคุณอย่าลืมหม้อน้ำนะโอ้เรามีหม้อน้ำมา2 อันใช่ไหม
ใช่เราพกมาอยู่
โอเค เดี๋ยวผมจะคุณขับรถมาได้ไหม
เฮ้ยแต่ แป๊บนึงได้แต่แป๊บนึงผมติดไฟแป๊บ
คุณขับรถตรงเข้ามาไอช่องจอดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการ
โอเค เติมน้ำมัน
ไอระเบิดเจ้าไอตัว Sprinter
พ่อต้องอยู่ไกลๆนะ
ได้
เดี๋ยวนะคือคุณจะขับรถไปใกล้ๆแล้วคุณจะระเบิดแล้วรถมันจะไม่ระเบิดเหรอ
ไม่เดี๋ยว ผมจะล่อให้มันเข้ามาในนี้แล้วผมก็จะอัดระเบิดเข้าไป
โอเค ครับโอเคทุกคน
คุณมันวิ่งเร็วว่ะกัปตัน
อุ้ย จริงเหรอ
ใช่ แป๊บนึงนะคุณอย่าเพิ่งมานะ
เอาผมเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวผมล่อมันก่อน มานี่ ไอ้หนู เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งมาดิ
เอาไม่รู้ผมมาแล้วอ่ะ
หรือคุณไม่คุณต้องมาจอดข้างในเว้ยตรงนั้นมันเติมไม่ได้ฝาถังน้ำมันมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเปล่า
เอาเหรอ ได้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย
ไม่แล้วฝาถังน้ำมันล่ะ
คือเอาเอ้ยแป๊บนึง
คุณไม่เคยขับรถจริงๆไงคุณเลยไม่รู้
เอาโอเคลืม
โธ่โอเคเดี๋ยวผมจะทำตามที่กีตาร์บอกนะ
ก็คือ
จัดการมันด้วย ไม้ตีแมงวันโอเคพร้อมนะกีตาร์
ไม่ตอบยุง
ครับ
ฮึบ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 
เฮ้ยมันมีเสียงแป๊ะอยู่นะไม่ได้เหรอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่แน่
เสียงมันแป๊ะแป๊ะแป๊ะอะ
เฮ้ยได้เรื่องว่ะเฮ้ยมันเหลืองกีตาร์มันเหลืองมันเหลืองอยู่
เอ้ยลืมดับรถแป๊บนึงดับก่อน
โอเคอย่าเพิ่งนะกัปตันระวังก่อนผมตอนนี้ผมตีมันอยู่ โอเคตีมัน
โอ้สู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 ้โอเค
ฆ่ามันด้วยไม้ตีแมงวัน
เย้มาตายแล้วมาตายแล้วเย้
เออมันตายจริงกีตาร์ โอ้ยดูหน้ามันดิ โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
เราเก็บไว้
แต่เมื่อกี้น้ำมันน้อยพอดีเลยอะประมาณ 0.7 เมื่อกี้
เราต้องใช้ระเบิดและเราใช้อันสีแดง
อุ้ยเติมมาเยอะเลยอะ
โอเค
เราเติมจนกว่ามันจะหมดเลย
เติมไปตอนนี้เนี่ยดูดิเท่าไหร่แล้วอ่ะ
มัน
โอ้
เติมได้เลย
เติมได้เยอะเฮ้ยเรามีทางที่มันจะรอดนะไปไกลกว่าเดิม
เฮ้ยเติมได้เรื่อยๆโอเค 9.1
ปิด
เอาหนึ่งเอาหนึ่งอันนี้
อันนี้อะ แก๊สเปล่าดูให้ดีนะ โอเคโอ้ยสายมันไม่ถึงเฮ้ยมันมีสายด้วยว่ะผมเพิ่งสังเกต
โอเคเติม
สายตึงเลยอ่ะดูดิ
<laughs> เอ้ยแต่มันก็ได้นะเอ้ยมันดีนะไม่เสียตังค์ด้วย
โอเคงั้นนี้สบายแล้วเราน่าจะเฮ้ยมีถังอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยถังอุ้ยดีเลย
ดูดิอะไรอ่ะแก๊สอีกเอาดิรออะไรอ่ะ
โอ้หวานเจี๊ยบเลย คือใส่หลังรถเลยใส่หลังรถเลยอุ้ยเยอะนะทุกคนนะ ตอนนี้
สบายแล้ว
สบายเลย
สบาย
<laughs> อุ้ยตอนนี้เยอะแล้วนะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
19 ลิตรเร็วนะ
โอ้ยได้ไกลได้ไกล
อุ้ยอีกไกลเลย
ไกลเลยสบายเฮ้ยแต่ว่าเราอย่าลืมพวก น้ำเนิ้มหรือว่า
ใช่
กระดาษทิชชู่เอาไปอะไรเช็ดตูดเหรอ
<laughs> แบบเวลาอื้อเหรอ
เขามีแต่ เอาต้นไม้มาเช็ดตูด
อ๋อเอาใบไม้มาเช็ดตูดคือต้าเคยใช่ไหม
ไม่รู้
เคยดูไม่ได้เคยทำ
<laughs> อะ เดี๋ยวนะดูใครอ่ะ
ดูที่ไหนมา
ดูในคลิป
อ่ะฮะ
YouTube โอเคขึ้นรถเลย
YouTube มีด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวมันเติมได้อีกไหมอยากรู้ ไม่ได้ละโอเค
โอเค21 ลิตรใช่ไหม
ใช่เลยอุ้ยเยอะเยอะอันนี้เยอะนะเยอะนะทำเป็นเล่นนะ
โอเค ไปนะ
ไปแบบซูมแมปไปอ่ะใช่ไหม
ไปเลย
ผมกลัวอย่างเดียวอะไรรู้ป่ะ
จะกลัวอะไร
กลัวรถคว่ำ
โอ้จริง
<laughs> โอเคผมพยายามขับให้มันไกลที่สุดทุกคน
<laughs> จริงถ้ารถความนี่จบเลยนะ โอเคครับโอเค
ขอสัก100,000 เมตรละกัน
เฮ้ยอันนี้มีผลมีหวังนะเพราะว่ามีปั๊ม
มีหวัง ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
มันคือสุ่มไม่ใช่ป่ะ
อ๋อที่สุ่มเหรอชอบอ่ะโอเคโอเคไป
ตู้สุ่ม ตู้สุ่มลาบีบี้
ลาบูบูฮะไม่ใช่ ลาแบแบ้หรือเปล่า
<laughs>
โอเคตอนนี้พยายามประคับประคองนะขอให้พวกเราไปถึงด้วยเถอะนะกีตาร์
อ๋อใช่ใช่หวังว่าแล้วกันนะ
สวดมนต์เนี่ย
ลาบู
ฮะ
ให้ไปกันอยู่
<laughs> สาธุออกไปไปไกลที่สุด
อ๋อโอเค แบบทุกขอให้ไกลที่สุด
<laughs> ตอนนี้
โอเค
กีตาร์อยากถึงเท่าไหร่มันมี 5,000 10,000 20,000กีตาร์อยากถึงไหน
อยากให้ตกเหวเลย
ฮะ
อยากให้ตกเหวเลย
เอ้ยไม่
เฮ้ยเดี๋ยวงานเข้าแล้วพวกเรา
ผมอยากถึง ทำไมครับ เครื่องพังเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรผมพกเครื่องมา
ไม่ใช่
อะไรครับ
หม้อน้ำเปล่าคุณมีหม้อน้ำใหม่ไหม
เอ้ยหม้อน้ำพกมา
เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ยมันยังขับได้อยู่อะเอาไงอะ
เอาก็ขับไปดิแล้วรถมันจะเสียไหม
มันดับอีกแล้วอะ
เอาดับก็ยกคันเร่งขึ้นยกคันเร่งขึ้น
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราซ่อมรถก่อนทุกคนเป็นกัปตันช่วงนี้เขาฉลาดขึ้นนะเขาเตรียมพร้อมนะนี่เขามีเครื่องสำรองมานะ
เดี๋ยว โอเค นี่คุณว่าผมไม่ฉลาดเหรอ
เปล่า
เครื่องพังเปล่า
ก็ ดูดิ อันนี้คือใครหุงข้าวหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> โอ้
เหมือนควันที่ออกจากหม้อหุงข้าวเลย
จริงจริงโอเค
ไป
เครื่องน้ำพังแล้วเหรอ
เครื่อง
อันนี้น้ำมันล่ะผมเช็คดิอุ้ยน้ำมันก็ยังได้อยู่นะ
โอเค เครื่องใหม่ใส่ละ โอเค
นี่เป็นไงมีเครื่องฉำรอง
เครื่องสำรอง
แล้วถ้าเครื่องพังอีกรอบอ่ะ
ไม่มีละคราวนี้เราห้ามเฮ้ยที่เครื่องมันพังมันเกิดจากอะไร
ใช่
เราวิเคราะห์ดิ
เครื่อง มันร้อนเหรอหรือน้ำมันจะหมด
อ๋อเราไม่ได้ใส่ oil หรือเปล่า อาจจะต้องหา oil มาใส่ทุกคนโอเค
เออ ก็เป็นไปได้ แล้วเราเตรียมแล้วเอาเผื่อไปไหมหรือยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โอ้
เฮ้ยขึ้นรถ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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้คุณเอ้าเราเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวมันคือพายุหิมะเปล่า
เฮ้ย
ทุกคนดูดิ
เฮ้ยจริง
นี่มันคือพายุ
หรือมันปกติ
อ่ะแล้วเราจะไปไงอ่ะ
เริ่มไปฝากระโปรง
คุณออกไปปิดหน่อยดิ
โอ้ยผมไม่อยากออกไปผมก็เสียเลือดอะ
เสียเรียก
เสียเลือด
ปิดยังไงน่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมเผื่อเอาเครื่องยนต์ที่พังมาแล้วเอาด้วยเออแต่ไม่เป็นไรเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค โอเค
เออ
เราไปเลยไหม
แต่ข้างหน้าทางขวาเมื่อกี้เห็นมีบ้านอยู่นะ
รอ
ขับไปอีกสัก50มั้ง
โอเค โอเคนี่คือคนที่มีแผนสำรองนะเพราะเขาเตรียมมา ขวามือเห็นไหมลางๆกีตาร์ดูดิพี่ตันดู
อ๋อใช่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 เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเค
จอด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 
เบรกนี่
อุ้ยมันมีไอตัวไอ้นั่นว่ะ
เบรกฮึบ
ทำไมเราไม่ใช้ไอเสียงแม็กที่ต้าบอกอ่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวป้าจะเตรียมไปนะ
แพ้ตีเปี้ยเปี้ยเปี้ย
ไอที่หวดมันน่ะเหรอ โอเคเรามาถึง 3,500 เมตร
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเราพักให้
คุณ ไม่โอเค
เดี๋ยวเราเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมควันข้างหน้ามันออกอีกแล้ววะ คุณดูดิ
อ๋อควันอันนี้ ผมหยิบมา
โธ่ไอเราก็ใจคอไม่ดีเฮ้ยมันมีตัวเอาไงมันมีกี่ตัวกับตันดูดิ
ไอ้ซับ มีตัวเดียวครับเอ้ยมีสองตัวมี
เฮ้ยมี 2ตัวเราจะต้องใช้อันนี้ว่ะ
ข้างหลังตัวหนึ่ง ระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคโอเคเตรียมตัว
โอเคคุณ
แล้วเดี๋ยวตัว
มันมีฝาหรือเปล่ามันมีข้างบนอ๋อเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณระวังคุณตายนะ โอ้ไม่โดนเลยแต่ของกิ้งออกมาข้างนอกอ่ะ
โดนไหม โอ้ยมีอะไรบ้างรีบดูเฮ้ยมีออย
มีออยเก็บมาเก็บมา
มีออยมีออยมีออย
แล้วก็มีเครื่องพี่ตันรีบเข้าไปเก็บแล้ว
โอเค
เครื่อง
อย่าตายนะทุกคน บอกเลย
เฮ้ยระวังมันตามหลังคุณมาสองตัวอยู่ตอนนี้
แต่มันมีมะพร้าวด้วยนะ
มันปีนมันปีนมันปีน
เฮ้ยมันปีนหลังคาได้ว่ะเฮ้ยมีอาหารไหมคุณเนี่ยลืม save อาหารกินอาหารด้วยนะ
เฮ้ย
ผมกินก่อนละ โอเคมีอะไรไหมมีของอีกไหม
มีแต่ซอมบี้
มีแต่ซอมบี้เหรอเตรียมตัวเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันมีออยมันมีออยหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้เก็บแล้วเก็บแล้ววิ่ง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 เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไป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 แยกย้าย แยกย้าย แยกย้ายใส่สะโพกแยกย้ายบั้นท้ายโยกย้าย
เก็บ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 เฮ้ยวางเฮ้ย
มันคืออะไร
ปุ๊บปุ๊บขึ้นเฮ้ย
มันคือลูก
มันตามมาปะ
ตามผมอยู่ดิ อุ้ยเกือบนะ
เกื อบโอเค
แบงค์เกือบไปแล้ว โอเคไปครับ
ไปเลย
ไปไป
เกือบเอาชีวิตมาทิ้งแล้วเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน
ใช่ เฮ้ยแต่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมกับออยมั้ง
ไปเรื่อยๆครับโอ้
ขับไป
โอ้
You are visited river คืออะไรอะฮะ river เขาหมายความ
ริเวอร์คืออะไรแม่น้ำ
แม่น้ำเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะดึง
อุ้ย
เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยอันนี้เป็นแม่น้ำ
แล้วทำไงอะ
ไม่รู้อะดูดิ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยอันนี้สับคันโยกได้อะคืออะไรอะ
อาจจะต้องใช้น้ำมันเหรอ
แต่เราพกมาอยู่นะมันต้องใช้อะไรหรือเปล่า
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ผมพอจะนึกออก
ยังไง
มันเป็นระบบของสะพานอ่ะ คือเราจะต้องใส่เครื่องใส่น้ำมันเข้าไปในเครื่องนี้แล้วก็ทำการสับคันโยกแล้วคิดว่าสะพานนี้มันน่าจะยื่นไปถึงฝั่งนู้นทำให้เราขับรถได้
โอเคโอเค
โอเคเรามีน้ำมันติดมาไหม
มีอยู่ถังสีดำใช่ไหมหรือมัน
เฮ้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ะ
มันน้ำมันหรือแก๊สดูดีๆก่อนนะ
ผมไม่แน่ใจมันไม่ขึ้นมันขึ้นแค่60 ลิตรอ่ะ
มันเติมอะไรก็ได้หรือเปล่า
เอาละทุกคนเราจะรอดหรือไม่รอดอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปเตรียมรถก่อน
ถ้าโดนน้ำพัดไปนี่ทุกคนจบเลยนะครับ
ดีนะเมื่อกี้เบรกทันน่ะ
จริงไม่งั้นลงแม่น้ำไปแล้วอ่ะไหลไปแล้วอ่ะ โอเค
เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมเตรียมตรงนี้ก่อน
เตรียมอะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเพื่อแบบมันมีระยะเวลาแบบไม่นานไง
โอเค
โอเค
ปิดประตูแป๊บเฮ้ยคุณอย่า มันสะพานมันขาด
จริงเหรอ
จริงดูดิ
แล้วผมจะอ๋อเดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ยสะพานขาดจริงด้วย
เราต้องดันนะพ่อ
ดันเหรอเราจะไม่โดนน้ำพัดใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
แต่มันต้องใช้ออยใช่ไหม
เดี๋ยวผมดัน
ระวังนะระวังนะ เราต้องเดินอย่างนี้
แป๊บนึงนะ
เออระวังระวังระวัง
เฮ้ยดันไม่ได้ว่ะ
เหมือนจะได้อยู่นะ
ได้เหรอ ปึ๊บอุ้ยเกือบตกน้ำ
ถ้าตกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ตกก็อาจจะตุยเฮ้ยเราลองถอดล้อไหมแบบที่คุณบอกไหม
เอาลองดู
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองถอดล้อดู โอเคตอนนี้ผมถอดล้อมาแล้ว
เลยถอดเลย
แล้วไงอ่ะ
แล้วก็ถอดอีกข้างนึงแล้วค่อยดันอ่ะ
ถอดอีกข้างนึงแล้วค่อยดันเหรอ โอเคเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้เฮ้ยของจริง
เฮ้ย เฮ้ยไปไม่ได้ไงเฮ้ยแต่เราต้องสับก่อนหรือเปล่าหรือเราต้องถอยรถออกมาก่อนหรือยังไง
โอเคเดี๋ยวผมลองถอยแล้วกัน
เออต้องถอยก่อนแล้วค่อยสับหรือเปล่า
เอาลองดู
สวย
ลองดูกัปตันไปโอเคทุกคนเรามีโอกาสรอดแล้ว รอดูกัปตัน
เออใช่ใช่
เฮ้ยถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา
มันถอยยังไงมันถอยยังไง มันถอยยังไงมันถอยยังไงอะ ไปได้แต่ถอยไม่ได้เหรอ
มันจะกลับมาไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ คุณ เดินมาหรือเปล่า
มันไปยังไงไปไม่ได้คุณต้องเอากลับมาดิเอากลับได้ไหมคุณลองขับดิ
เดี๋ยวมันไกลขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนะเฮ้ย
ไปแล้วกัปตัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีดิ
หรือว่าไปสุดไปให้สุดก่อนแล้วกดอีกทีนึงมันอาจจะกลับมา
ไปไม่ได้
ลองดู เฮ้ยกัปตันเห็นพ่อหรือเปล่าลูก
ไม่เห็นเลยพอดี
เดี๋ยวผมจะขับรถให้แรงๆแล้วผมจะลองดูว่ามันจะพุ่งไปได้ไหม
โอเค
ลองดูนะ
แล้วถ้ามันแบบ
รอดู
ลองดู
โอเค ดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับมาเร็วเลย ถอยถอยถอยขอถอยตั้งหลักก่อน ทุกคนจะต้องจดจำวินาทีประวัติศาสตร์นี้
ครับ
โทรศัพท์ใครอัดคลิปได้นะอัดไว้เลยรอดูผมจะพุ่งไป ใน
แล้วถ้าเลยพี่
1 2 3ไป
ได้เหรอได้จริงเหรอ
อุปสรรคมันมีไว้ให้เราพุ่งชน
เฮ้ยว่า
แม่น้ำมันแค่นิดเดียวเองอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ไป เฮ้ยข้ามแม่น้ำได้วะ เฮ้ยข้ามแม่น้ำได้ เฮ้ยผมข้ามแม่น้ำได้ทุกคน
เฮ้ยข้ามเป็นอ่ะแต่ตัวแล้วเอาตัวลงไม่ได้หรอกมั้ง
แล้วกัปตันทำไงอ่ะ
ไม่รู้
มาดิเฮ้ยคุณอาจจะว่ายน้ำมาได้ก็ได้
เอาจริงเหรอ
ลองดูผมอยู่ตรงนี้เนี่ย
คุณชัวร์นะ
ไม่รู้ไม่ชัวร์แต่ว่าลองดูก่อน เฮ้ยตุยไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมอาจจะได้เกิดใหม่อาจจะมีพี่เกิดใหม่แต่คุณขับรถไปไกลๆก่อนเพราะอาจจะได้มาเกิดที่แม่น้ำใหม่
ขับรถไปไกลๆคุณดูสิ
ทำไมครับ จะบอกรถคว่ำ
คว่ำดิครับอะไร มีเกิดใหม่ไหม
ไหนลองดูรอดูแต่ไม่รู้จะเกิดใหม่ตรงไหนเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยมีฟรีรีไว้อยู่
เอาดิลองดู
เฮ้ยนี่ผมเกิดตรงนี้สวัสดีครับเฮ้ยคนฟุกอ่ะมาเร็ว
เดี๋ยวรถมันกำลังจะลงน้ำแป๊บนึงนะ คุณซ่อมไปก่อนผมอาจจะต้องวิ่งไปหาอะไรกินว่ะ เพราะว่าไม่งั้นผมตายแน่ ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวให้กัปตันพยายามพลิกรถไปก่อน
โอเค ผมจะเป็นคนพลิกรถเองฮึบ เอา
ข้างหน้ามันมีบันไดอยู่ แต่จะมีซอมบี้ไม่รู้มีของเปล่า
กินซอมบี้ได้ไหม
เฮ้ยถ้าเราเอาบันไดมาได้ป่าวะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาขัดอะไรอย่างเงี้ย
ขัด
ขัดหมายถึงว่าไม่ใช่ขัดให้เงาขัดให้แบบ
อ๋อขัด
ให้มันติดขัดอ่ะ
เข้าใจ
แต่ผมจะตายละ โอ้ย 5,000 เมตร
เฮ้ยเราจะมาหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้นะเฮ้ยมี free revive หรือเปล่าหรือมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวคนผมจะลองใส่ล้อไว้ข้างใต้นะทุกคนแล้วผมจะดันมันขึ้นมาจะลองดูว่ามันได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ก็เราใช้วิธีอื่นครับอึ๊บ ได้ไหม
โอเค ผมได้บันไดมาแต่ผมติดอยู่กับไอ้สองตัวเนี้ย ผมจะเอายังไงอะ
โอ้
เฮ้ยแล้วบันไดมันเอาได้แบบวะ
ได้ไหม
โอ้โหไม่รอดละ บอกเลยแบงค์ไม่รอดละแล้วแบงค์จะพาความตายไปสู่กัปตัน
อ้าวทำไมอ่ะ
แบงค์จะนำพาความตายไปสู่กัปตันด้วย
ไหน ไม่
คุณมีอาวุธอะไรไหมอ่ะในกระเป๋าในกระเป๋าคุณมีอาวุธอะไรเปล่าหรือมีเปล่าดูดิ
แล้วทำไมคุณไม่รู้อ่ะ
ดูอะไร
โล่งโจ้งเลย
โล่งโจ้งให้ตายเถอะ เอ้ย
คุณแท้ยางไหมนะเดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกหลบให้ติดเสาไม่ติดด้วยไม่รู้เยอะ โอ้ยผมจะแตกแล้ว
อึบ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 เฮ้ยอึบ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 
หยิบได้ไหม
ไม่
โอ้ยทุกคนครับตอนนี้เราก็มาไกลถึง 5,000 เมตร แล้วผมก็ได้ตายลงและรถก็คว่ำกัปตันก็ทำไม่ได้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย